เย็บง่ายใส่สวย ช่องสำหรับคนที่ชอบ ตัดเอง เย็บเอง ใส่เอง คลิปนี้จะพาทำเสื้อคอปกฮาวายแบบง่ายๆค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยๆค่ะ ถ้ากดแล้วไปชมกันเลยค่ะ ให้นำแบบเสื้อพื้นฐานมาวางห่างจากริมผ้า หก นิ้วค่ะ วางตามแนวยาวของผ้านะคะ แล้ววาดโครงร่างของแบบเสื้อพื้นฐานลงไปค่ะ ในที่นี้แม่นุชจะปรับแบบ บนผ้าเลยนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดสามารถ ทำตามแต่ ทำบนกระดาษบลูฟไปก่อนได้ค่ะ ปรับแบบบนผ้าหรือในกระดาษบลูฟ ตามแต่สะดวกได้เลยนะคะ หลังจากวาดโครงร่างของแบบเสื้อพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ขยายออกไปค่ะ ตามลูกศรสีแดงกว้างหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วลากเส้นคอไปเชื่อมให้ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ลดคอลึกและคอกว้างลงมาครึ่งนิ้วค่ะ มักจุดเอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ได้แบบนี้เรียบร้อยก็ให้นำปากนกแก้วนะคะ มาวางให้ผ่านสองจุดนี้ให้พอดีแล้วก็วาดเส้นคอใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปมาดูวิธีตัดตรงคอนะคะแม่นุชจะตัดตามแนวคอใหม่เลยนะคะ มาจนสุดที่ลูกศรสีแดงชี้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแนวพับนะคะแม่นุชจะพับตัวเสื้อลงไปตามแนวตรงนั้น แล้วก็ วาดคอเสื้อ แบบนี้ลงไปค่ะ ทีนี้ ส่วนที่เป็นสาบแล้วก็ตรงที่เป็นตัวเสื้อก็จะมีคอเสื้อที่เท่ากันค่ะ เวลาที่เราพับสาบลงมา ให้ติดกับตัวเสื้อชิ้นหน้านะคะ ทั้งซ้ายและขวามันก็จะเท่ากันนะคะ แม่นุชจะตัดทีละชิ้นนะคะ ได้ชิ้นหน้าหนึ่งชิ้นแล้วเอาชิ้นนี้ไปเป็นแบบตัด ชิ้นหน้าอีกหนึ่งชิ้นที่เหลือค่ะ อันนี้ชิ้นหน้าได้ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าคลี่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป มาทำชิ้นหลังกันค่ะ พับทบผ้าตามแนวยาวนะคะ แล้วก็นำแบบเสื้อพื้นฐานชิ้นหลังมาวางค่ะ วางแล้วกลัดเข็มหมุดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็วาดโครงของแบบเสื้อพื้นฐานลงไปให้ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้น ก็ลดคอค่ะ ลดคอกว้างเท่ากับชิ้นหน้านะคะ ก็คือครึ่งนิ้วค่ะ มาร์กจุดไว้แล้วก็นำปากนกแก้วมาวาดคอหลังใหม่ค่ะ จากนั้นก็ตัดออกมาค่ะ เผื่อเหมือนชิ้นหน้าเลยนะคะ ที่ชายเสื้อก็หนึ่งนิ้วครึ่ง คอไม่ต้องเผื่อ ส่วนจุดอื่นก็ครึ่งนิ้วค่ะ จากนั้นก็นำมาประกบด้วยเข็มหมุดนะคะ แล้วทดลองนำมาสวมใส่กับตัวเองค่ะ ทดลองสวมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็นำไปเย็บจริงได้เลยค่ะ วางเต็มตีนผีเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็โค้งให้เรียบร้อย ได้แบบนี้แล้วค่ะ ต่อไปให้พับตามแนวคอใหม่นะคะ แล้ววัดจากแนวคอใหม่เข้าไปหนึ่งนิ้วครึ่งมาร์กจุดไว้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งด้านซ้ายและขวาให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็นำมาเย็บค่ะ เริ่มเย็บจากจุดที่เรามาร์กเอาไว้เมื่อกี้นะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ และพอกลับด้านมาก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปให้วัดตรงที่ลูกศรแดงชี้ ไปหายังอีกด้านหนึ่งค่ะ ได้เท่าไหร่จดบันทึกเอาไว้ เดี๋ยวเราจะทำคอเสื้อที่มีความยาวเท่ากับที่เราวัดได้ค่ะ ต่อไปให้ตัดผ้าความกว้าง แปด นิ้วค่ะ ส่วนความยาวเอาตามที่จดบันทึกบวกครึ่งนิ้วเผื่อเย็บเอาไว้นะคะ ตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยก็พับครึ่งแบบนี้ค่ะสำหรับผ้าทำปกแม่นุชก็จะตัดผ้าตามแนวยาวนะคะ พับครึ่งแล้วก็กลัดเข็มหมุดให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะก็มามาร์กจุดนะคะ ที่เป็นระยะของปกอะค่ะ ที่เราจดบันทึกไว้นะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นที่เผื่อเย็บเอาไว้ค่ะ ต่อไปก็นำไปเย็บตามรอยลูกศรชี้ให้เรียบร้อยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดมุมออกค่ะ ระวังโดนฝีเย็บด้วยนะคะ ตัดออกเรียบร้อยแล้วก็กลับด้านค่ะ กลับด้านออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้ปกแบบนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปก็นำมาประกบกับตัวเสื้อค่ะ แล้วก็ให้วัดจากตะเข็บที่ไหล่นะคะ ลงมาที่หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ มักจุดไว้นะคะ จะได้จุดตรงที่ลูกศรสีแดงชี้ค่ะ จากนั้นก็ทำแนวเย็บนะคะ ไปเชื่อมกับรอยตะเข็บเดิมที่ลูกศรสีขาวชี้ค่ะ จากนั้นก็นำไปเย็บนะคะ วิธีวางเย็บให้วางแบบนี้นะคะ เย็บมาจนสุดที่ลูกศรสีแดงชี้ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งด้านซ้ายและขวาเลย หลังจากที่เย็บเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปให้ดูที่รอยขีดสีเหลืองที่ลูกศรแดงชี้นะคะ ให้ตัดลงมาค่ะ ระวังอย่าให้โดนฝีเย็บนะคะ ตัดเสร็จก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทำสองด้าน เมื่อกลับด้านสวยออกมาก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปให้จับปกนะคะ ปกด้านล่างนะคะ กับตัวเสื้อ ประกบกันแบบนี้แล้วนำไปเย็บค่ะ เริ่มเย็บจาก ตรงที่เป็นรอยตัดนะคะ ไปเชื่อมยังอีกด้านหนึ่งเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปพับปกที่ลูกศรสีแดงชี้ค่ะ ให้สังเกตที่ลูกศรสีแดงและสีเหลืองชี้นะคะ จะพับให้เป็นแนวเดียวกันค่ะ พับเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนำไปวางเย็บค่ะ โดยเริ่มจากจุดที่ลูกศรสีแดงชี้ไปหาอีกด้านหนึ่งค่ะ อีกวิธีคือเริ่มเย็บจากจุดกึ่งกลางคอที่ลูกศรเหลืองชี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเย็บจากมุมที่เห็นจักร วางตรงนี้นะคะ เย็บมาอีกด้านหนึ่งแล้วไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็น เย็บจากจุดกึ่งกลางที่ลูกศรเหลืองชี้เมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปให้วัดวงแขนของตัวเสื้อให้เรียบร้อย ได้ความยาวที่เท่าไหร่จดบันทึกเอาไว้ค่ะ จากนั้นก็เอามาปรับกับแขนเสื้อนะคะ ให้มีความยาวเท่ากันกับวงแขนของตัวเสื้อค่ะ ในที่นี้ วงแขนของแขนเสื้อแม่นุชนะคะ ใหญ่กว่าวงแขนของตัวเสื้อค่ะ ฉะนั้นแม่นุชก็จะลด วงแขนของแขนเสื้อ ให้เล็กลงนะคะ เพื่อให้มีขนาดเท่ากันกับวงแขนของตัวเสื้อค่ะ ส่วนความยาวของแขนเสื้อเอาตามที่ผู้สวมใส่ชอบได้เลยนะคะ ในภาพนี้คือของแม่นุชปรับได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราดูวงแขนของตัวเสื้อของเราเป็นหลักนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นตรงนี้ของมนุษย์ปรับเล็กลงแล้วปรับตามไม่ใช่นะคะ ดูวงแขนของแขนเสื้อ แล้วมาปรับวงแขนของตัวเสื้อให้เท่ากันนะคะ ต่อไปก็ตัดตามรอยออกมาได้เลยค่ะ ต่อไปให้ตัดผ้าตามแนวยาวนะคะ ความกว้างสองนิ้วครึ่งค่ะ ให้มีความยาวมากกว่าปลายแขน เล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็นำมาประกบแบบนี้ค่ะ ประกบด้านสวยลงไป ด้านไม่สวยของตัวแขนเสื้อนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วกลัดเข็มหมุดให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำไปเย็บค่ะ วางเต็มตีนผีได้เลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปมาทำกระเป๋าค่ะ ความใหญ่ของกระเป๋าสามารถเพิ่มได้ตามที่ชอบได้เลยนะคะ เตรียมกระเป๋าได้แบบนี้แล้วให้พับขอบเข้ามาค่ะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดให้ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำมากลัดบนเสื้อนะคะ ลองกลัดไว้ตรงช่วงประมาณที่ตัวเองสามารถล้วงไปได้สะดวกค่ะ อันนี้ถ้าวัดลงมาก็จะประมาณที่เจ็ดนิ้วนะคะ ลองกลัดดูก่อนยังไม่ต้องเอาไปเย็บนะคะ จากนั้นก็เอามาทดลองสวมใส่ดูค่ะ ในภาพนี้แม่โน้ตจะทดลอง วางหลายๆตำแหน่งให้ดูนะคะ เผื่อว่าชอบตำแหน่งไหนก็ลองไปทำดูค่ะ ในที่นี้แม่โน้ตจะเอาตำแหน่งอยู่ด้านล่างทั้งสองใบนะคะ กระเป๋านะคะ จากภาพตำแหน่งวางของกระเป๋าชอบตรงไหนก็วางตามจุดนั้นได้เลยนะคะ ปรับตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำมาวางเย็บแบบนี้ค่ะ วางเต็มตีนผีนะคะ เริ่มจากขอบของปากกระเป๋านะคะ ขึ้นมาหาที่ลูกศรสีเหลืองค่ะ แล้วค่อยเลี้ยวลงไปที่ก้นกระเป๋านะคะ วนไปหาอีกด้านให้เรียบร้อยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปมาทำชายเสื้อค่ะ แม่นุชจะมาร์กจุดตามรูปภาพนี้เลยนะคะ มาร์กจุดให้รอบจะได้พับง่ายค่ะ พับเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำมาวางเย็บได้เลยค่ะ ระยะเย็บตามภาพนี้ก็คือประมาณ ศูนย์จุดสาม เซนติเมตรนะคะ เย็บจนเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ ชายเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนำมาสวมใส่ค่ะ แล้วหาจุดที่เราจะติดกระดุมเม็ดแรกนะคะ เอาความลึกตามที่เราใส่ได้พอดีนะคะ ในที่นี้ของแม่นุชเอาอยู่ที่ ห้า นิ้วค่ะ จากนั้นก็เอากระดุมมาวางค่ะ จัดระยะให้เท่ากันนะคะ ให้ดูสวยงามสำหรับเสื้อของเราค่ะ แล้วก็มามาร์กจุดแบบนี้ค่ะ ให้เป็นระยะของรังดุมนะคะ อันนี้แม่นุชจะทำรังดุมแบบใช้มือทำนะคะ ระยะรังดุมตามภาพนี้ได้เลยค่ะ มาร์กจุดติดกระดุมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำใบมีดนะคะ มากรีดเป็นรังดุมได้ค่ะ จากนั้นก็มาทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ เป็นรังดุมที่ใช้มือทำนะคะ ส่วนใครที่สามารถใช้จักรทำรังดุมอัตโนมัติได้ก็ทำได้เลยค่ะทำรังดุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาร์กจุดติดกระดุมนะคะ ให้ตรงกับรังดุมแต่ละจุดนะคะ แล้วก็ติดให้เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นระยะของการติดกระดุมนะคะ ครึ่งนิ้วค่ะสำหรับจุดกึ่งกลางกระดุมนะคะ ติดให้เรียบร้อยทีนี้ก็พร้อมใส่แล้วค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยๆค่ะ